เพื่อให้เกิดความ ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของ โครงการ ชวนน้องท่องพุทธวจนะนะครับ ที่ผมได้ ประกาศ เชิญชวนน้องๆให้เข้าร่วมโครงการนี้ตั้งแต่ที่แรก เดิมทีผมยังไม่ได้ดูว่ากิจกรรมการเข้าร่วมครั้งนี้ จะมีการแข่งขันกันยังไงนะครับเพราะว่าแบ่งออกเป็น สามระดับแล้วเกณฑ์เป็นยังไงอะไรพวกนี้ เพื่อความชัดเจนในเรื่องของของเกณฑ์หรือ หรือได้ยินได้ฟังในเรื่องของเกณฑ์เป็นเบื้องต้นนะครับก่อนที่จะไปอ่านโดยละเอียดในเว็บไซต์ก็ อยากจะนำมาเอ่ยอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า มีมีเกณฑ์ยังไงมันยากมันง่ายหรือเปล่านะครับเราพอที่จะรับได้หรือเปล่า เกณฑ์ อย่างที่บอกนะครับแบ่งออกเป็นสามระดับ หมายถึง การแข่งขันก็คือมีสามระดับหมายถึงระดับระดับเขตพื้นที่การศึกษาระดับภาคและก็ระดับประเทศนะครับ โดยระดับเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยลง โดยจะต้องส่งในนามของโรงเรียนนะครับโรงเรียนจะต้องส่งนักเรียนเข้าประกวดเป็นทีมนะครับทีมละสิบคน ในนี้ไม่ได้บอกว่า ไม่ได้จำกัดทีมว่าจะกี่ทีมนะครับแต่ว่าให้เป็นทีมละสิบคน โดยนักเรียนทุกคนนะครับจะต้องท่องพระสูตรที่หนึ่งถึงที่ห้าในหนังสือพุทธวจนะฉบับที่เก้า เล่มปฐมปฐมธรรมนะครับ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมดสิบเจ็ดพระสูตรด้วยกันนะครับ วิธีประกวดก็คือจะ จับให้เลือกท่องสองพระสูตรในในห้าพระสูตรและพระสูตรบังคับหนึ่งพระสูตรโดยจะเลือกผู้ชนะเพียงสองทีมทีมใดท่องได้ถูกต้อง คล่องปากขึ้นใจมีความไพเราะเป็นธรรมชาติจะได้จะได้รับคัดเลือกเข้ารอบไปประกวดระดับภาคต่อไปนะครับอันนี้คือ อ่า คือเกณฑ์การ การตัดสินง่ายๆนะครับที่คิดว่าหลายๆคนน่าจะรับได้น้องๆหลายคนน่าจะรับได้นะฮะ ทีนี้ในระดับภาคเป็นไงครับ ในระดับภาคก็คือจะคัดเลือกจากทีมที่ชนะระดับเขตพื้นที่การศึกษาโดย นักเรียนทุกคนต้องท่องพระสูตรที่หกถึงสิบนะในหนังสือพุทธวจนะฉบับที่เก้าเล่มปฐมธรรมนะครับซึ่งมีทั้งหมดสิบเจ็ดพระสูตรอย่างที่บอกไปแล้ว โดยวิธีการประกวดในระดับภาคนี้ก็คือจะจับให้เลือกท่องสองพระสูตรในห้าพระสูตร และพระสูตรบังคับอีกหนึ่งพระสูตรนะครับ โดยจะเลือกผู้ชนะเพียงห้าสิบหกทีมเท่านั้น ทีมใดท่องได้ถูกต้องคล่องปากขึ้นใจ มีความไพเราะเป็นธรรมชาติจะได้รับคัดเลือกเข้ารอบไปประกวดระดับประเทศต่อไป เห็นไหมครับ มีห้าสิบหกทีม ทีมละสิบคน แน่นอนก็คือรวมคนแล้วก็น่าจะเป็นห้าร้อยหกสิบใช่ไหมครับ ในระดับประเทศเป็นไงครับ ในระดับประเทศนี้จะคัดเลือกจากทีมที่ชนะระดับภาคนะครับ โดยนักเรียนทุกคนต้องท่องพระสูตรที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด ในหนังสือพุทธวจนะฉบับเก้า เล่มปฐมธรรม ซึ่งมีทั้งหมด สิบเจ็ด พระสูตรด้วยกันนะครับ วิธีประกวดก็คือจะจับเลือกท่องสามพระสูตรในเจ็ดพระสูตร โดยจะเลือกผู้ชนะเพียงสามทีมเท่านั้น นั่นหมายความว่ามีแค่สามสิบคนเท่านั้นที่จะได้ระดับประเทศนะครับ พิจารณาตัดสินจากการท่องได้ถูกต้องคล่องปากขึ้นใจมีความไพเราะเป็นธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับ นี่แหละคือการประกวด การท่องพุทธวจนะ การตัดสินนะครับ ทีมชนะเลิศคือทีมที่ได้คะแนนสูงสุดจากการท่องพระสูตรได้อย่างถูกต้องคล่องปากขึ้นใจมีความไพเราะเป็นธรรมชาติ ตามเกณฑ์ที่คณะกรรมการกำหนดนะครับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งและสองคือทีมที่ได้คะแนนรองลงมาตามลำดับ ในกรณีที่มีทีมที่ได้คะแนนเท่ากัน จะตัดสินโดยพิจารณาทีมที่สามารถท่องจำพระสูตรได้เป็นจำนวนมากที่สุดใน สิบเจ็ด พระสูตร ที่กำหนดให้ทั้งหมดได้อย่างถูกต้องคล่องปากขึ้นใจมีความไพเราะเป็นธรรมชาติตามเกณฑ์ที่คณะกรรมการกำหนด นี่คือเกณฑ์ทั้งหมด ที่เอามาเล่าให้ฟังนะครับ ก็คิดว่า น้องๆน่าจะจำได้นะครับ อย่างน้อย เราได้เข้าในประกวดในระดับเขตและได้เข้าไปแข่งขันในระดับภาคเนี่ยก็ น่าจะเป็นที่ภาคภูมิใจมากนะครับ โดยเฉพาะใครที่ได้ในระดับประเทศนะครับ ก็จะได้รับรางวัลที่น่าภาคภูมิใจ ที่ ดีไปกว่านั้นก็คือ การท่องจำสาธยายพุทธวจนะให้คล่องปากขึ้นใจและแทงตลอดด้วยความเห็นอย่างดีนะครับ ย่อมเกิดประโยชน์ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า เพราะฉะนั้น ก็อยากจะเชิญชวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เข้า ร่วมนะครับ ไปขอโรงเรียนขอ ให้ส่งรายชื่อ อันดับแรกเลยก็คือรวบรวมรวบรวบรวมสมัครพรรคพวกเพื่อนๆนะครับ คนที่มี ความจำดี มีเสียงไพเราะนะครับ มาดูว่าจะท่องอย่างไร จะทำยังไง จะพร้อมกันอย่างไร ให้มีความไพเราะเป็นธรรมชาติ ให้ได้ตามเกณฑ์ที่ ที่ที่ที่ ที่คณะกรรมการได้ได้ตั้งเอาไว้นะครับ นักเรียน และผู้ปกครองนะครับ สามารถที่จะไปดาวน์โหลดพระหนังสือพุทธวจนะฉบับที่เก้าปฐมธรรม เนี่ยอยู่ใน เว็บไซต์ได้นะครับ เว็บไซต์อย่างที่ได้ บอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มี มีให้ดู มีตัวอย่างการท่องในในในเว็บไซต์นี้ด้วยนะครับ ซึ่งได้ ซึ่งทาง ผู้จัดงานเนี่ยก็ได้ถ่ายแต่ถ่ายทำหรือว่ามีการท่องจำอยู่แล้วในในวัดแห่งหนึ่ง ที่ วัด นาป่าพงนะครับ ที่ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ ก็เอามาให้ให้ดูกันนะครับ มีการบันทึกมาให้ดูกัน ก็เข้าไปดูได้ว่าเออแนวทางเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สิ่งที่ ดีมากๆเลยทีเดียว โอเคสำหรับ การเพิ่มเติมรายละเอียดข้อมูลก็คงจะมีเพียงแค่เท่านี้ในเรื่องของเกณฑ์การตัดสินโครงการนี้นะครับ ขอเชิญชวนอีกรอบหนึ่งครับ ขอบคุณครับ